Action อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อยู่จังเลย
อ๋อขออีกรอบนึง
มีผู้ใหม่แล้ว แล้วที่เจ้า อยู่เลย
อยู่เออสาธิตมึง พักเลย พัก
พยายามยืนชิดกันแล้วกัน
สาธิตมึงอยู่ไหนเนี่ย คืออย่างมึงมาปฏิเสธเขาอ่ะ แล้วหนูก็บอกว่าไอ้สาธิตอย่าไปอย่าไปไอ้เนี่ยอย่าไปบอกว่าสั่นกูจะไปกูมีผู้ใหม่แล้วยังก็เอาประมาณนั้นหลดอ่า เอา กล้องอ่าสาม สองหนึ่ง action ไอ้สาธิตจับมือไอ้สาธิตนะ ไอ้สาธิตสิไปใส่ เออ สิไปใส่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อยู่จังเลย
โอ้
เอาลูก แตกงานแตก
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวน้องมาดิ ได้เยอะแน่เลย มึงได้ตอนลงอยู่
ผู้สาวอะไรเมานี่พระเอกเมา
ได้ว่านี่นี่บางคนนี่เลยแดดหมวยเขาคมกัน ได้บ่ได้บ่ เออได้ว่าเบิ่งเบิ่งนี่เดี๋ยวไอ้เขาเบิ่งเลย เออ
บ่เห็นตอนหลบอะไรครับแต่เห็นตอนหลบอยู่แต่ว่าบ่ลงรางเลย เลย
แหมมึง เออแล้ว โอ้ย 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 เอาเอาไหมเอาเขาอีกหนึ่งเทคกันดีมวยมาเหมือนเดิมเดี๋ยวเล่นตามที่ไอ้บอกเลยเดี๋ยวไอ้เสียงไอ้เขาเลย
สาวกินเมาเมา
ยังไง
ลมลมอยู่ที่เก่าไว้มันจะมาจูง ยุ่งเกิดน้ำมันไม่ยุ่งเข้าไป
เอา นั่นแดดเอาเฝ้า พร้อมนะครับอ่ากล้อง speed พร้อมสาม สอง หนึ่ง action สาธิตลงไปแบบขึงขังเลยไปเพื่อจะไปปฏิเสธความรักกับความรักครั้งนี้ที่มันเรามีคนใหม่ ไอ้สาธิตเจ้าสิไปใส่ ไอ้สาธิตจะ เออดึงแขนนายเข้าไปนะเออเจ้าจะไปหนูยังหักอายอยู่
ไปหนูยังหักอายอยู่
มาอันนี้กูมา
ไอ้มีผู้ใหม่แล้ว ไอ้
เอาเลยเนาะ
เออ ไอ้สาธิตเออไอ้สาธิตจะไป เออ
ไอ้สาธิตไอ้สาธิตจะไป
อย่ามายุ่ง
เอออย่ามายุ่งไปสาธิตสตาร์ทรถไปอ่า โอเคคัด ไป โอ้แม่งเลย
แนวหนาเลย
ลี่ ลี่ลี่ลี่เปิดให้บ้างได้เว้ยไอ้มาเปิดร้านก่อนมาบ้างพี่ อ่ะที่นี่เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อ อ๋ออ๋อเหลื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 อรับรับหนาอ่า อ๋อรับหนาเนาะอ่าอีกรอบสาธิต อ่า กล้องพร้อม อ่าสามสองหนึ่ง action ไอ้สาธิตสิไปใส่หมวยยังหักไอ้สาธิตอยู่
ไอ้มีบุมา งานมาอยู่กับบ้าน
ไอ้สาธิตจะไปจากหนูได้บ่
ไป
ไอ้สาธิตจะไป
ไอ้สาธิตจะไป
หมวยยังหักสาธิตไอ้สาธิตอยู่
หมอยังหักไอ้สาธิตอยู่
ไอ้มีบุมาแล้ว
โอ้ย อย่าไปอย่าไป
อย่าไป อย่าไป
ไอ้มีบุมาแล้ว
โอ้ โอ้ย เป็นเพลงมันออกมาดิ โอ้ย เอาว่าเขาผมอ่าไอ้สาธิตเปลี่ยนเสื้อลาหมวยเปลี่ยนเสื้อ อ่า ว่าซีนไม่ซีนไม่อยู่ที่นี่ อ่าซีนหักกันมาที่เดี๋ยวซ่อนหม้อไส้อืม อ่าฝากติดตามด้วยนะครับเด้อพี่น้องอ่า หามกูเนสูครับปูแดงจอนนี่มิวสิคครับเร็วๆนี้ทางค่ายจอนนี่มิวสิคครับรับฟังพร้อมกันทั่วโลก กับ MV สุดคุณภาพนะครับต้องขอบคุณนี่สุดยอดนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แดงเหรอ หมดแดง
ใส่เปลี่ยน costume เปลี่ยนเสื้ออ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เก็บตัว
อ่าเดี๋ยวที่นี่ไอ้หมวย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 เสือตัวเก่ามานี่แน่หน่อยนึงมาพ่อผู้บ่าวไหม
ไก่หมอก๋วยเตี๋ยวในสาธิตครับเดี๋ยว
ไอ้พอดีเสือตัวเก่าไหนวะ
วุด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 ลุกแหมเข้ามาหน่อยนิดนึงนี่เนี่ยอ่าแสดงกู วุดเออเดี๋ยวมึงเป็นผู้บ่าว อ่าเดี๋ยวมึงสิเป็นผู้บ่าวมากมากไอ้หมวยเด้อแต่ไอ้หมวยบ่เล่นนะมึงอืม อืมโอเคไหม โอเคเนาะเออ อ่าเป็นกำลังใจทีมงานผมด้วยนะครับพี่น้องเนอะทีมงานมูนี่มุนปุยนี่ <laughs> รอติดตามนะครับ MV เพลงใหม่นะครับอ่านะฮะ <laughs> ลาไปก่อนครับพี่น้องครับฝากติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ